สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกนะครับเรื่องของการประชุม COP26 นะครับก็คือการประชุมในเรื่องของการแก้ไขนะปัญหาสภาวะโลกร้อนนะครับซึ่งเกิดขึ้นนะเราก็จะเห็นผลมาแล้วนะถึง การพัฒนาเศรษฐกิจนะครับการเงินที่มุ่งเน้นนะไปในการพัฒนาการเติบโตนะทางด้านเศรษฐกิจการเงินด้านเดียว โดยก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีความสนใจในทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ น้อยนะในขณะนี้นะเราจะเห็นมลพิษนะภัยต่างๆเนี่ยนะที่มันเกิดมากขึ้นในโลกใบนี้ของเรา นะเรามองเห็นปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนะเขาก็เลยรวมกลุ่มนะพยายามที่จะ เอาประเทศนะต่างๆผู้นำนะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะต่างๆที่มีอำนาจในการตัดสินใจกำหนดนโยบายต่างๆเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันนะเข้ามารวมกลุ่มนะเพื่อจะหาวิธีการนะรับมือเกี่ยวเรื่องของสภาวะโลกร้อนนะการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะภูมิอากาศนะครับเรียกว่า climate change นั่นเอง แต่อย่างที่บอกนะครับมีการพูดคุยกันมาเป็นระยะระยะนะแต่ต้องบอกว่าไม่ค่อยเห็นอะไรคืบหน้าเท่าไหร่ ไม่ค่อยเห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับครั้งล่าสุดที่มีการประชุมก็ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะพฤศจิกายน 64เนี่ยนะครับก็มีการประชุม COP26 คำถามคือว่ามันจะเป็นจริงได้หรือไม่ นะครับในมุมมอง นะของคนทั่วไปนะแต่ว่าวันนี้จะมาชวนคุยกันเพราะว่าพอดีไปฟังคลิปหนึ่งนะซึ่งเขาได้สัมภาษณ์มุมมองของอดีตรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะครับนะนายแลรี่ซัมเมอร์นะครับที่เขามองเรื่องของการประชุม COP26 นะจะเป็นจริงได้หรือไม่นะครับมันหรือว่าเป็นแค่การพูดคุยกันนะแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราเห็นผลมาแล้วนะครับว่าอย่างเรื่องของสภาวะภูมิอากาศนะอย่างมลพิษต่างๆเช่นฝุ่น PM 2.5 เอาเฉพาะในบ้านเราเห็นชัดเจน ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องฝุ่น PM 2.5 นะเราเช้าตื่นมาเราไม่ค่อยเห็นหมอกนะขาวๆนะที่มันปกคลุมไปทั่วท้องฟ้านะบังในพวกตึกสูงๆมิดเลยเช้าๆเรานึกว่าหมอกไอน้ำแต่จริงๆแล้วมันคือหมอกของฝุ่น เป็นฝุ่นจิ๋วฮะเป็นฝุ่น PM 2.5 นะครับซึ่งมันเกิดขึ้นในช่วง ไม่ถึง 4-5 ปีนี้มานะฮะ ต่อมาคือเรื่องน้ำท่วมฮะเราจะเห็นว่าปีนี้ที่ผ่านมาปี 64 เราเห็นตั้งแต่ช่วงต้นปีมาเลยนะเกิดน้ำท่วมใหญ่ในยุโรปน้ำท่วมใหญ่ในอังกฤษ น้ำท่วมใหญ่ในเยอรมัน น้ำท่วมใหญ่ในเนเธอร์แลนด์นะน้ำท่วมใหญ่ในตุรกีนะแล้วก็น้ำท่วมใหญ่ในสหรัฐอเมริกาในมหานครนิวยอร์กเอง นะน้ำท่วมใหญ่ในจีน นะครับเกิดขึ้นในปี 64 รวมถึงในบ้านเรานะซึ่ง ครบรอบ 10 ปีพอดีของน้ำท่วมใหญ่นะในปี 2554 10 ปีพอดี ปีนี้ 2564 ก็มีปริมาณน้ำนะที่มาจากฝนมาจากพายุที่ตกลูกเดียวนะครับนะทำให้ท่วมไปหมดเลยนะเป็นปริมาณฝนเราเรียกว่าพันปีหรืออย่างไรไม่ทราบ นะทำให้ปี 64 ในบ้านเราเองก็เจอสภาวะน้ำท่วมที่ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าต่างประเทศเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นสัญญาณเตือนจากธรรมชาติที่ผมได้ทำมาหลายคลิป นะว่ามนุษย์นะครับอาจจะใช้วิถีชีวิตการดำเนินชีวิต นะการกินใช้บริโภคที่ไม่สมดุลนะครับกับการฟื้นคืนของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นธรรมชาติกำลังส่งสัญญาณเตือนผ่านมลพิษก็ดีผ่านภัยพิบัติทางพายุทางน้ำท่วมก็ดี นะมาบอกมนุษย์ทุกคนให้เปลี่ยนวิถีนะซึ่งผมก็ได้ทำคลิปออกมาอธิบายฟังว่าวิถีที่เหมาะสมกับธรรมชาติก็คืออยู่และสอดคล้องกับธรรมชาติก็คือวิถีเศรษฐกิจพอเพียง นะกินใช้บริโภคให้พอดีพอเพียงนะครับมันจะดีทั้งเรื่องของเศรษฐกิจกระเป๋าตังค์ของเราเองนะสุขภาพของเราเองแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะมันจะไม่ทำให้เกิดสภาวะเสียสมดุลอย่างที่เรามองเห็นนะครับมันมุมมองของนะครับคุณแลรี่ซัมเมอร์นะที่พูดถึงนะในเรื่องนี้นะเป็นเพราะว่ามีพิธีกรรายการหนึ่งนะได้ถามเขา นะเขาได้ถามคุณแลรี่ซัมเมอร์นะเกี่ยวกับเรื่องของการประชุม COP26 ว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะสามารถที่จะทำอย่างเพียงพอที่จะทำให้พวกเราเนี่ยอยู่บนเส้นทางที่พวกเราต้องการจะไปอย่างแท้จริงหรือไม่นะพวกเขาทำได้ไหม ทางคุณลารีซัมเมอร์นะครับซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะของสหรัฐนะก็ตอบว่าเขายังคงวิตกกังวลนะเขาได้เรียนรู้ในฐานะผู้ระดมทุนซึ่งเมื่อผู้คนต้องการจะพูดอย่างสุภาพจริงๆว่าไม่อะไรที่พวกเขาอาจจะทำก็คือการพูดเกี่ยวกับขอบฟ้าที่ยาวไกลออกไปมากและเป้าหมายความทะเยอทะยานที่เพิ่มมากขึ้นมาก และเขารู้สึกเหมือนกับว่ามีปริมาณนะที่เป็นธรรมของสิ่งนั้นกำลังดำเนินไปที่กลาสโกว์นะครับสถานที่ประชุมนะฮะ และเขาต้องการตัดสินสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะสักเล็กน้อย นะครับ ด้วยอะไรที่ผู้คนกำลังจะทำมันลงไปอย่างแท้จริงและให้คำมั่นสัญญาในอีก5ปีข้างหน้านั้นมากกว่าปณิธานความปรารถนาที่พวกเขากำลังตั้งขึ้นสำหรับ นับเป็นทศวรรษนะจากขณะนี้ มีคำถามเพิ่มว่ามันเป็นบทเรียนที่สำคัญยิ่งเพียงแค่สรุปย่อในตอนท้ายว่าอะไรที่พวกเราต้องการจะทำนับจากนี้ที่จะมี สิ่งต่างๆที่ถูกทำอย่างเป็นรูปธรรมในอนาคตอันใกล้ ซึ่งคุณลาลี่นะครับเขาก็ตอบว่าพวกเราจะเคลื่อนไปได้รวดเร็วเพียงใด พวกเรากำลังจะเคลื่อนไปสู่หนทางที่สนับสนุนส่งเสริมอย่างมากนะเพื่อทดแทนโรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหินต่างๆ ด้วยพลังงานหมุนเวียน กำลังจะเป็นงานในระดับวิกฤตอย่างแท้จริง ซึ่งเขาคิดว่าเป็นทั่วโลก พวกเรายังคงกำลังใช้จ่ายเงินนับล้านล้านดอลลาร์ในการ subsidize นะครับก็คือการอุดหนุนเชื้อเพลิงฟอสซิล และสิ่งที่สำคัญที่สุดหนึ่งเดียวที่เขาอาจจะกำลังมองอยู่ ไม่ใช่เครดิตที่พวกเราให้แก่พลังงานหมุนเวียน ไม่ใช่ค่าปรับลงโทษที่พวกเราใช้กับเชื้อเพลิงฟอสซิล แต่เพียงแค่นะก้าวย่างนั้นนะที่พวกเราเนี่ยลดการ subsidize นะหรือว่าการอุดหนุนนะพวกเชื้อเพลิงฟอสซิลเหล่านั้นนะครับ โดยสรุปก็คือมุมมองของคุณนะครับแลรี่ซัมเมอร์เนี่ยก็คือ เขายังไม่ตัดสินนะว่าการพูดคุยกันที่กลาสโกว์ใน COP26 เนี่ย นะจะจริงหรือไม่จริง แต่เขาจะดูผลการลงมือกระทำใน 5 ปีเนี่ยนะครับ นะว่าจะเป็นอย่างไร คือลงมือทำจริง ๆ หรือเปล่านะไม่ใช่มีแต่พูดแต่ไม่ทำมันเองนะก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ArjarnSek 5.0 นะครับ ซึ่งจะเป็นการพูดคุยกันเป็นรายสัปดาห์ในหัวข้อทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ อย่างเข้มข้น นะครับ ก็สามารถนะครับเข้ารวมกลุ่มได้นะโดยการส่งข้อมูลชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามานะครับ ในอีเมล address ผมนะครับนะขีดเส้นใต้นะส่งข้อมูลเข้ามาให้ครบ นะชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพ เข้ามาในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSek นะครับ @gmail.com นะครับถ้าท่านส่งเข้ามาใน LINE นะส่งข้อมูลไม่ครบ ผมก็รบกวนท่านนะส่งให้ถูกที่และส่งข้อมูลให้ครบเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSek@gmail.com ซึ่งท่านจะได้สิทธิประโยชน์คือรับ Meeting ID กับ Meeting Password นะก่อนการประชุม 15 นาทีนะครับ อะไรอย่างนี้บอกนะครับนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะเป็นการ สมัครนะตามสมัครใจของท่าน และท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องชุมชนของผมนะก็สามารถทำได้ตามอัธยาศัยนะครับ ตามเลขที่บัญชีนี้เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งตั้งอยู่ได้นั่นเองนะครับเราขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตามนะครับ และศูนย์ช่อง ArjarnSek เสมอมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ